สวัสดีค่ะเด็กๆขาวันนี้เรามาพบกันในนิทานเรื่องปูจอมหนีบเรื่องโดยสุริยันสุดศรีวงศ์ภาพโดยมัทนีเวชสาศาสตร์ณแนวปะการังใต้ท้องทะเลเป็นที่อาศัยของบรรดาสัตว์น้ำมากมายรวมทั้งปูใหญ่ขี้โมโหด้วย มันไม่ชอบให้ใครเข้ามาอยู่ใกล้ๆและมักจะหงุดหงิดสัตว์ทุกตัวต่างเรียกมันว่าปูจอมหนีบ ปูจอมหนีบเดินเที่ยวไปรอบแนวปะการังเมื่อพบเจอสัตว์น้ำตัวใดเจ้าปูก็จะโบกก้ามใหญ่ไปมาพร้อมกับขู่ว่าหลีกไปนะ ขืนเข้ามาใกล้จะหนีบเสียให้เข็ด สัตว์ทั้งหลายต่างพากันหลีกหนีไปไกลไม่อยากยุ่งด้วย ยามเช้าเจ้าปูขู่ปลาการ์ตูนน้อยที่เผลอเข้ามาใกล้ ยามสายฝูงแมงกระพรุนตัวใสถูกเจ้าปูไล่หนีบ ยามบ่ายปลาหมึกสายต้องตกใจเมื่อปูใหญ่อาละวาด ยามเย็นกุ้งทั้งฝูงต้องรีบเผ่นเมื่อเห็นเจ้าปูชูกล้ามมาแต่ไกล ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ปูจอมหนีบลูกเต่าทะเลก็ไม่ชอบ ลูกปลาไหลก็ไม่ชอบ เจ้าปูใหญ่มั่นใจว่าในท้องทะเลนี้มันตัวโตที่สุดแข็งแรงที่สุด ทุกครั้งที่ปูจอมหนีบมองออกไปนอกแนวปะการังมันจะเห็นเงาของปลาตัวหนึ่งว่ายวนเวียนอยู่ไกลๆเสมอ ทำให้มันรู้สึกหงุดหงิดใจไม่หายใครกันนะชอบมาว่ายน้ำรอบๆบ้านเราแน่จริงเข้ามาใกล้ๆสิจะหนีบเสียให้เข็ดเชียว แต่เงานั้นก็ไม่เคยเข้ามาใกล้เจ้าปูยิ่งแสนข้องใจ วันหนึ่งปูจอมหนีบจึงตัดสินใจทำเรื่องที่ไม่เคยทำมาก่อนมันว่ายน้ำออกไปนอกแนวปะการังเพื่อไปดูเงานั้นให้เห็นกับตา ปูจอมหนีบว่ายน้ำไกลออกไปไกลออกไป ปูจอมหนีบมุ่งตรงไปข้างหน้า เงาดำนั้นใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา เงาดำเริ่มใหญ่ขึ้น แต่เจ้าปูก็ยังมั่นใจว่ากล้ามของมันจะขู่ให้ปลาตัวนั้นกลัวได้ โตขึ้น โตขึ้น เงาดำโตขึ้นทุกที เจ้าปูยังคงมั่นใจว่ากล้ามของมันจะหนีบปลาตัวนั้นได้ นิดเดียว อีกนิดเดียว เจ้าปูว่ายน้ำเร็วรี่ เจ้าปูมองเห็นชัดขึ้น ชัดขึ้น เมื่อเข้าไปใกล้ เงาดำที่เคยเห็นกลับใหญ่โตน่าเกรงขาม ในที่สุด เจ้าปูจอมหนีบก็เห็นชัดว่าปลาใหญ่ตัวนั้นคือ ปลาฉลาม เจ้าปูรีบหนีสุดชีวิต ฉลามว่ายไล่ติดตาม เจ้าปูโชคดี แนวปะการังนี้มีที่หลบภัย ปลาฉลามล่าเหยื่อไม่ได้ จึงว่ายน้ำจากไป นับตั้งแต่นั้น ปูจอมหนีบก็มักซ่อนตัวเงียบๆอยู่ใต้ก้อนหิน และไม่ใช้กล้ามโตของมันขู่ใครอีกเลย เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ นิทานในวันนี้ เจ้าปูของเราเกเรใช่ไหมคะ แต่คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เด็กๆที่น่ารักของคุณครูจะไม่ทำตัวเกเรเหมือนเจ้าปูนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วครั้งหน้าจะเป็นนิทานเรื่องอะไร ฝากเด็กๆติดตามกันด้วยนะคะ